ก็ยืนยันว่าเราจะไม่ทำงานกับพรรคใดที่มีแนวคิดในการลบหลู่ดูหมิ่นด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเด็ดขาดค่ะ
อันนี้นับในในในอดีตด้วยไหมคะที่ผ่านๆมาด้วย
ก็มันผ่านๆก็ไม่ว่าผ่านมาหรือจะในอนาคตหรือปัจจุบันก็ทั้งหมด
แม้
เราไม่เปลี่ยนแปลงอะนะคะก็คือก็จะย้ำตรงนี้นะคะมันไม่ใช่แค่ว่าบอกว่าแนวนโยบายเขาอาจจะบอกว่าลดถอยไม่ทำแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่มันสำคัญกว่านโยบายที่พูดออกมาก็คือการกระทำนะคะแล้วก็เจตนารมณ์ที่ที่เขาที่บางพรรคได้แสดงออกมาอย่างสม่ำเสมอ สมาชิกพรรคของเขาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องนโยบายแต่ต้องเป็นเรื่องของแนวคิดอุดมการณ์นะคะที่จะต้อง ไม่บั่นทอนสถาบันนะคะอันนี้เรายืนยันไม่ใช่แค่ว่านโยบายจะถอยหรืออะไรยังไงอันนั้นมันเป็นเพียงแค่คำพูดแต่ว่าการกระทำเนี่ยมัน มันชัดเจนกว่าคำพูดค่ะก็ยืนยันว่าเราจะไม่ทำงานกับพรรคใดที่มีแนวคิดในการลบหลู่ดูหมิ่นด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเด็ดขาดค่ะ
อันนี้นับในในในอดีตด้วยไหมคะที่ผ่านๆมาด้วย
ก็มันผ่านๆก็ไม่ว่าผ่านมาหรือจะในอนาคตหรือปัจจุบันก็ทั้งหมดอะค่ะ
แม้ว่าเขาจะไปพูดว่าเขาจะถอยอะไรก็ตามในปัจจุบัน
อย่างที่พูดแล้วอะนะคะว่าการกระทำมันพูดดังกว่าคำ ค่ะ
แสดงแสดงว่า
เพราะฉะนั้นก็ชัดๆก็คือไม่ร่วม
ก็ชัดแล้วไม่พูดชัดอีกแล้วอันนี้ชัดมากแล้วชัดกว่าหัวหน้าอีก
แสดงว่าประเด็นของคุณเศรษฐาที่ออกมาพี่พี่นาก็
คือคุณ
แต่พี่นาพี่นาคุณคุณเศรษฐาที่ที่
ยังรับได้อยู่ใช่ไหมคะ ยังยังรับได้กับคำพูดของ
อัน
ออกมา
คุณเศรษฐาใช่ไหม
นี้คุณเศรษฐาก็ต้องออกมาชี้แจงเองนะคะแล้วเราก็อย่างที่หัวหน้าพรรคพูดว่ายังไม่รู้ว่าใครจะเป็น แคนดิเดตชื่อที่ทางพรรคเพื่อไทยเสนอขึ้นมาถ้าเป็นคุณเศรษฐาคุณเศรษฐาก็ต้องออกมา ชี้แจงตรงที่ท่านพูดออกไป
อืม อืมพี่พี่นาครับอย่างนี้เราไม่กลัวคะแนนเสียงในพื้นที่มันจะกระทบในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเลยครับเพราะว่าอย่างคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ที่สุพรรณบุรีค่อนข้างที่จะเทไปให้ฝั่งนั้นค่อนข้างเยอะอะครับ
ค่ะ ค่ะก็คือเราก็หวังว่าพี่น้องคนสุพรรณนะคะจะได้เห็นการทำงานของพรรคชาติไทยพัฒนาตลอดเวลาที่ผ่านมาว่าพรรคใดที่อยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนตลอดมาโดยเฉพาะยามที่พี่น้องมีความทุกข์ไม่ว่าน้ำท่วมน้ำแล้งนะคะ ประสบโรคระบาดเนี่ยพรรคชาติไทยพัฒนาเท่านั้นนะคะที่อยู่กับพี่น้องคนสุพรรณเรื่อยมาพรรคอื่นมีไหมคะอยากจะฝากถามนะคะก็หวังในความคิดแล้วก็ การที่พี่น้องคนสุพรรณได้มองเห็นความเป็นจริงตรงจุดนี้นะคะอย่ามองอะไรที่มันเลื่อนลอยนะคะยังไม่เคยมีพรรคอื่นเข้ามาดูแลทุกสุขของพี่น้องคนสุพรรณเลยมีแต่พรรคเรานะคะก็ฝากอันนี้ไว้ด้วยอะค่ะเพราะฉะนั้นจะถามว่ากลัวไหมก็คงต้องพิสูจน์กันด้วยผลงานซึ่งเราก็ทำมาอยู่แล้วเราก็จะอยู่เคียงข้างพี่น้องชาวสุพรรณตลอดไปอะค่ะ
ขอบคุณครับ